จักสิสรรหาคำใดแล้วมาขอบใจอีหล่านางเอ้ย บ่ต้องฮักอ้ายท่อฟ้า ขอแต่ว่าอีหล่าอย่าลืมหลง ให้ความรักอีหล่ากับอ้ายมั่นคงยาวไกล สองดวงใจก็เป็นปลื้มนางเอ้ย ขอให้อีหล่าอย่าลืมคำมั่นสัญญากันมื้อละหน่อย สองเฮาคอยเติมแต้มซอยกันแซมฮักไว้ สองใจนี้ให้มันดีต่อกันเด้อล่ะเด้อ แม่นว่าสิมีแนวมากั้น อีหล่าใจก็อย่าสิอันหวยหนี ให้อีหล่ามีตั้งแต่ชายเดียว บ่เกี่ยวผู้ใดให้ทั้งสิ้น อ้ายก็สิสัญญากับอีหล่าจนว่าดินกลบหน้า คำสัญญาก็สิบ่ม้างมาย สิบ่คืนคายความจา บ่เคยหาความเว้า ย้อนว่าฮักเจ้าตั้งแต่ผู้เดียวนี่ล่ะ คำแพงเอ้ย ขอบใจเด้อ
ก็ขอบใจเด้อที่เฮ็ดให้เฮาบ่เหงามาช่วงหนึ่ง ก็ขอบใจเด้อถ้อยคำซึ้งๆ ที่ปลอบใจยามบ่มีไผ เป็นคนเฒ่าๆ ออกจะเหงาๆ แต่บ่มีไผเอาไปใส่ใจ มาคุยคุยแล้วก็หายเสียใจอยู่เด้
如何面对曾一起走过的日子？现在剩下我独行，如何让心声一一讲你知？从来无人明白我。